โอ้โห สวัสดีค่ะทักทายปอนก่อน สวัสดีค่ะ
เพราะคนอย่างฉันอะ
นี่มันคือการรวมตัวของอะไรกันคะ
อันนี้เป็นการรวมตัวของเขาเรียกว่าโปรเจกต์อะไรครับทุกคน
Project JASP.ER
ก็คือถ้าทุกคนรู้อยู่แล้วคือพวกเรา 4 คนเนี่ยเป็นแบบเป็นสาย dance อยู่แล้วอะไรอย่างงี้ครับผมก่อนหน้านี้จะมีผมกับจุง 2 คนที่แบบเราเต้นกันตลอดแต่ว่าครั้งนี้เรามีน้องซันต้าพี่อู๋เข้ามาด้วยแล้วครับผมไงก็ สนุกแน่นอน
แล้วทุกคนได้ดู MV ก็น่า จะรู้ว่าออกมาเป็นยังไง
น่าจะสาแก่ใจทุกคน
ถ้าสนุกก็บอกใต้คอมเมนต์ด้วยนะกัน
เพราะคนอย่างฉันน่ะ
Sadistic
ขอแรงๆอีกนิดสิ
พูดแรงๆอีกนิดสิ
ลุควันนี้มันคือสไตล์ไหนกันคะเนี่ย
ฉันไม่ได้ก็เธอไม่ตามใจ
ชอบที่ไม่มีใครคุย
ด้วย นี่ให้ได้จะระวังหลังและเท่าที่มี ให้รู้ ว่าคนอย่างฉันชอบสิ ระวังกงระวังกงนะ
ระวัง
โอ้ย
เป็นยังไงน้องโออะวันนี้คือแบบ MV สไตล์ไหนกันคะ
โอ้เป็น เอาแบบตลกตลกไหม
เอาจริงๆ
ถ้าเป็น MV แบบตลกตลกก็เป็นสไตล์วันสไตล์พุ่งสไตล์วันสไตล์พุ่ง โอ้อันนี้เบาเลย
อันนี้ฟึบเลยอ่ะ
อันนี้แห้งเลยร้อน
แห้งกว่าพอกับตุ้ยเลยอ่ะ เอาดีๆเอาดี MV เพลงนี้สไตล์ไหนอ่ะมันเป็นรูปแบบประมาณไหนเรื่องราว
ก็ เพลงนะว่ามันเป็นแบบความแบบซาดิสเราชอบแบบความซาดิสอย่างงี้ว่าแบบ
เป็นปลาใช่ไหมพี่เนาะ ซาดิสใช่ไหม
อันนั้นเป็นซาดิน
เบากว่านี้
อันนี้ที่ร้องเนี่ยบอกคนยังฉันชอบลิปสติก
คือลูกค้าลิปสติกเข้าได้แล้วท่าเต้นมันเป็นไงบอกคนยังฉันชอบลิปสติกลิปสติกไม่ว่าจะเป็น A1 A2 A3 A4 นะครับผมก็สามารถนี่
ใช่
ได้ทุกวันนี้
ถ้า A4 ก็จะเป็นกระดาษนะครับ
ครับผมแต่ถ้าเป็น A5 ก็เป็นเนื้อครับ
โอเค
ถ้าเป็น AA
เรื่องราวก็เป็นประมาณนี้ใช่เรื่องราวเรื่อง MV ก็เป็นประมาณนี้นี่เอง
ก็คือว่าเป็นแบบเราเป็นคนถูกกระทำสี่คนถูกกระทำแต่ว่าแบบคือเขาคิดว่าเราจะแบบจะไม่สู้ จะกลัว
ใช่
แต่ว่าคุณคิดผิดนะครับเราชอบการโดนกระทำแบบนี้
ชอบให้กระทำ
ดีใจไหมได้มารวมตัวกันเฉพาะกิจครั้งนี้4คนแบบสาย dance
กลับมารวม
ผู้ชายสายเต้นแห่ง GMMTV ใช่ปะ
เราจะเป็นเฉพาะกิจเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เฉพาะกิจนะ
ครับ
นี่
เราเอายั่งยืน
จริงสำหรับอูก็ดีใจครับได้ดีใจที่แบบได้เต้นกับน้องๆด้วย เราก็ชอบเต้นด้วยเราก็แบบ นานๆทีเราจะได้กลับมาเต้นอย่างเงี้ยพอได้กลับมาก็กลับมาเต้นกับน้องๆที่มีความสามารถกันมากๆอย่างเงี้ยก็สนุกครับสนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆด้วยหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผม
แซนต้าเป็นไงคะได้มารวมตัวกับพี่
โอ้ยโคตรโคตรสนุกเลยครับ จริงๆอะตอนแรกมีแอบกดดันนิดนึงครับผมนะมีเครียดเพราะว่าแบบด้วยเวลาที่ซ้อมมันค่อนข้างแบบจำกัดอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วทุกคนอะพยายามกันเต็มที่ผมสัมผัสได้เลย
กดดันเรื่อง
ก็ดีใจมากๆครับที่ได้มาทำงานกับพี่ๆที่ มีทั้งความสามารถนะครับ แล้วก็มีทั้งความพยายามนี่
คือจริงๆอยากบอกพวกเราเนี่ยคือพวกเราเครียดบ้างแล้วก็กบบ้างอะไรบ้าง
อันนั้นเครียดอันนั้นเครียด
จุงคะตอนแบบซ้อมเต้นกันน่ะที่รู้ว่าต้องมารวมโปรเจกต์เนี้ยเป็นยังไงบ้าง
จริงๆ มันเป็นโปรเจกต์ที่พี่ถาเขาเกริ่นมานานแล้วครับว่าพี่คือเขาอยากทำแต่ตอนนั้นน่ะคือมีแค่จุงกับปอนสองคน แล้วมีซันต้าเข้ามาพอดีในค่ายปีใหม่เข้ามาใช่ไหมย้ายมาจับตอนแรกเป็น 3 คนก่อนใช่ไหมแล้วพอเป็นคอนเสิร์ตขึ้นกับพี่
มีแฟนคอน
แฟนคอน
แฟนคอน
ก็คือพี่ถาเขาเห็นความสามารถแหละ
เอ้ยเราโดนชุดเราโดนชุด
เราแบบเราเต้นทีนึงก็พี่ถาเขาแบบเฮ้ยโอ้โหแบบถ้าเป็นจานก็แบบ
ถ้าเป็นอาหารก็คงแบบ
แบบ
มันคือ เขาเรียกแล้ว
ไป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 
เจอกันนะ
รอยอะไรเนี่ยครับไม่คือรอยอะไรครับโดนใครข่วนมา
เป็นคอนเซ็ปต์เป็นคอนเซ็ปต์
อ๋อโอเคแล้ววันนี้ลุคแบบหล่อมากเลยทั้งสี่คน
ชอบแป๊บนึงชอบมากหมาตัวเอง
ตึกตะเข้า จบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ผู้บริหารค่าย Riser Music
โอ้ เขินเลยครับผม
การได้สี่คนนี้มารวมตัวกันในโปรเจกต์พิเศษนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
โอ้โห มีแต่ความบันเทิงใช้คำนี้ดีกว่า ตอนที่เราตัดสินใจทำเนาะสี่คนอะอย่างแรกเลยคือเรื่องคิวแน่นอน ที่เราแบบว่าต้องบู๊เรื่องคิวกันอะแต่ว่าน้องๆอยากทำครับ แล้วก็ที่รู้สึกว่าน้องมีความแบบ
เห็นถึงความตั้งใจ
คือเขาแสดงให้เราเห็นว่าเอ้ยต่อให้เขาคิวน้อยอะแต่เขาสู้นะ
อืม
แล้วก็แบบพี่เดี๋ยวผมแบบนัดกันแล้วเดี๋ยวมาซ้อมกันอะไรเงี้ย
นัดกันซ้อมเต้นใช่ไหมคะ
ใช่อะ พี่มาว่างมาดูมาอะไรเงี้ยคือมันมีหลังแบบนอกจากคิวหลักอะเยอะมากที่มันพยายามจะหามาเพื่อมาซ้อมกันเนี่ยก็อันเนี้ยผมรู้สึกว่าถ้าน้องๆแบบให้ใจมาขนาดเนี้ยผมว่า
เราต้องทำให้แล้วแหละ
เราก็ต้องแบบเต็มที่กับน้องเหมือนกัน
โอเค
ใช่ครับผม
แล้ววันนี้มาดู performance น้องหน้างานเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ MV เพลงนี้
สี่คนอะ charisma แบบเสน่ห์มันแบบสุดๆอยู่แล้วอะแล้วแบบพอสี่คนนี้ที่มันเต้นเต้นได้เลยมารวมกันอะผมว่าทุกคนชอบแน่นอน รับรองนอกจากความหล่อมันจะแบบมีอะไรอีกหลายอย่างมากให้ทุกคนได้ดูครับ เดี๋ยวรอดู
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
พอถ่ายปุ๊บต้องเข้า
เป็นยังไงพี่ชายเรา
น้องชาย
อ๋อน้องชายเราเป็นไงบ้างน้องชายเรา
ภูมิใจกับน้องชายคนนี้อยู่แล้ว
โอ้โหมัน
เขาบอกเลยว่าเขา ฟิตหุ่นแล้วก็กินคลีนลีนหุ่นมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเพราะเขารู้ว่าเขาต้องถอดเสื้อ
อ๋อต่อไปเป็นอู่หรือเปล่าคะ
ไม่ถอด
อ๋อ
ไม่มีอะไรให้ดู
เดี๋ยวมีแน่นอนอ่ะ เขาเก็บของดีไว้โชว์ทีหลัง
อ๋อโอเค
เราเน้นเอวลอยเฉยๆ
โอเคได้
แบบว่าโชว์นิดนึงอ่ะ
โอเคค่ะ
เพราะมันจะได้เล็กๆนี่เดี๋ยวน้องจุงนี่ถอดหมดเลย
ตายแล้ว
น้องจุงถอดไหม
เงินมาก็ถอด
เฮ้ย
ใช่ต้องมากพอด้วยนะครับ
โอเค
หยอก ครับผมตอนนี้เราก็ได้เริ่มถ่ายเซ็ตสูทแล้วนะครับคือเมื่อกี้เราแบบได้ใส่แบบเซ็กซี่เซ็กซี่แล้วอะไรเงี้ยตอนนี้ก็จะเป็นแบบที่
และนี่ก็คือจุงที่แท้ทรูนะคะต้องเป็น โค้ชเป็นอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ใช่เขาบอกว่าอันนี้เป็นผมมากเขาก็เลยให้ผมใส่อะไรเงี้ยครับ
บอกว่าอากาศช่วงนี้มากเลยค่ะ
ชุ่มฉ่ำมากครับผมจริงๆคือสภาพแวดล้อมก็ชุ่มฉ่ำแล้วแต่เสื้อผ้าข้างในก็เราชุ่มฉ่ำมากหวังว่าทุกคน ได้ดูแล้วก็หวังว่าทุกคนจะหัวใจชื่นฉ่ำเหมือนกันนะครับชื่นฉ่ำชุ่มฉ่ำ ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็น
โปรเจกต์ที่ทุกคนเดา มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ
ได้ค่ะโอเค โอ้โห มันแบบ โอ้โห และยิ่งใส่สูทอ่ะหล่อมากเลยอ่ะปอโอ้โห โอ้ โหโอ้โห
ปั๊มก่อนปั๊ม
เอาสิมาสิโอ้โห โอ้โหโอ้โห 1 2 3 4 5อ้าว อ๋อเขาปั๊มเราคนละปั๊มเนื้อปั๊มไม่เหมือนกันปั๊มเหมือนกัน
เราต้องมีแบบ
ได้ค่ะได้ค่ะกล้ามมันขึ้นเหมือนกันเนอะ
ใช่
มันจะขึ้นเป็นไขมันหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่
อาจจะขึ้นเป็นก้อน
ก้อนกับกล้ามเนื้อ
กลมหน่อย
ทายสิใครเอ่ย ให้ดูแค่ตาพอทายสิใครเอ่ย เดี๋ยวนับ1 ถึง 10นะคะ1 2 3
4 5 6 7 8 9
10โอ้โห ได้กินข้าวกันบ้างยังคะเนี่ย
กินเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าวันนี้เน้นกินเป็น ทีละนิดนะครับผมแล้วก็กินบ่อยๆเอามันจะได้ไม่บวม
ซีนนี้มันซีนแบบเซอร์ไพรส์เลยนะเนี่ย ซันต้า
ใช่ไหม
ใช่สิเพิร์ดหึงแน่เลยนะซันต้า ขอเขายังถอดเสื้อ
หึงก็มาห้ามดิ แน่จริงก็มาห้ามดิวะ
เมื่อได้ตีลังกามาตั้งแต่ม.5 ใช่ไหม
ม.5
ใช่สมัยสกูไอดอลจำได้ไหมน้องอู
แต่ล่าสุดตีอยู่เนี่ยครับ fan con ที่ไทยด้วย แล้วก็ที่ต่างประเทศต่างเมืองด้วยใช่
เท่มากเท่มาก
ขอบคุณครับ ใจเต้นใจเต้นตุบๆเลย
โอ้ยแข็งแรงมาก
พวกเรา Project Jasper
พวกคุณมากวันนี้แดนเซอร์ 16 ชีวิตนะคะ
โคตรมีความสุขเลยเอาจริงบอกตามๆเราโคตรมีความสุข มันเหมือนกับว่าเราได้ fulfill ในสิ่งที่แบบเป็น passion ของพวกเรา 4 คนเนาะเพราะว่าเราก็เหมือนเราชอบเต้นกันอยู่แล้วทั้ง 4 คนเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมีโอกาสก็ได้มีโอกาสมาเต้นกับทั้งซันต้าแล้วก็พี่อู๋ ก็เลยสมบูรณ์แบบ
ใช่
ถือว่าเป็นของขวัญส่งท้ายปีให้กับแฟนๆนะคะ
เป็นของขวัญปีใหม่ของขวัญคริสต์มาส ของขวัญทุกอย่างเลยขอให้ทุกคนดูแล้วก็ชอบผลงานเรานะครับ
จะบอกว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่พิเศษมากๆที่พวกเราตั้งใจกันมากๆคือพวกเราเขาเรียกว่าอะไรอะ
ทุ่มเท
ทุ่มเทแบบเอากับ
แรงกายแรงใจแรงกายแรงใจมาหมดเลยอะ
ตื่นเต้นจนพูดไม่ออกเลยตอนนี้หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้พวกเรากับโปรเจกต์ Jasper ด้วยนะครับผม
ฝากด้วยนะครับ
พวกคนอย่างฉันอะ
Sadistic
ว่าคนอย่างฉันชอบ
Sadistic.
ว่าคนอย่างฉันชอบ
Sadistic.